ยายาม อ่าแต่ถ้า แต่ถ้าสัมมาสติล่ะ สัมมาสติก็คือสติคือรู้ตัวอยู่เสมอว่าทำอะไรครับรู้สึกตัวอยู่เสมอตื่นตัวนั่นเองนะครับรู้สึกตัวว่าเราทำอะไรอยู่และข้อสุดท้ายครับสัมมาสมาธิก็คือมีจิตตั้งมั่นนะฮะจิตที่ดีจิตตั้งมั่นจิตที่แน่วแน่ และน้องรักครับ ไตรสิกขาไตรมีอยู่สามหมวดนะฮะไตรมีอยู่สามหมวดคือศีลสมาธิปัญญาอยากให้น้องนะครับตีกรอบตัวนี้นิดนึงลูกตีกรอบตัวนี้นะคะถ้าน้องเห็นสัมมาทิฏฐินะครับกับสัมมาสังกัปปะมันจะอยู่ในหมวดปัญญาครับ จะอยู่ในหมวดปัญญา แต่ถ้าน้องเห็นคำว่าวาจากัมมันตะอาชีวะเขาจะอยู่ในหมวด ศีลฮะ ศีลข้อนี้จะเป็นศีลสอเสือนะศีลสอเสือก็คือศีลบาลีถ้าเขียนสอเสือเป็นศีลบาลีถ้าเขียนสอศาลาจะเป็นสันสกฤตเอาสอเสือนะครับแล้วก็วายามะสติสมาธิก็จะอยู่ในหมวดปัญเอ่ออยู่ในหมวดจิตฮะ หรือหมวดสมาธิก็ได้ อ่ะ จดลงไปนะ ไตรสิกขาครับมีอยู่ทั้งหมดสามหมวดนะครับก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นแหละนะครับเราชอบคำว่าศีลสมาธิปัญญาซึ่งปัญญามีทิฏฐิแปลว่าเห็นชอบสังกัปปะแปลว่าดำริชอบวาจาพูดชอบกัมมันตะกระทำชอบอาชีวะอาชีพชอบ วายามะอันนี้ออกบ่อยอยู่ในหมวดสมาธินะครับที่หมายถึงความพยายามสติคืออะไรสติ สติคือรู้ตัวเองอยู่เสมอว่าทำอะไรและสัมมาสมาธิคือจิตตั้งมั่นครูไกด์ขอพูดหนึ่งได้ไหม หลักธรรมที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา บุตด้าบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสอนไป แปดหมื่นสี่พัน ข้อมีอยู่